การให้ธรรมเป็นทานย่อมชนะทานทั้งหมด ท่านสาธุชนทั้งหลาย สำหรับวันนี้ ก็จะขอนำเอาเรื่องของบุคคลตัวอย่าง ซึ่งมีมาในพระธรรมบทขุททกนิกาย มาแนะนำกับท่านทั้งหลาย ขอไปนะขอเวลาเดี๋ยวหนึ่ง คนตัวอย่างในวันนี้ ก็จะนำเอาเรื่องของท่านเศรษฐีคนสำคัญ ซึ่งปรากฏว่ามีชีวิตอยู่ในสมัยเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เป็นมหาเศรษฐีคนนี้มีนามว่าโชติกะ ต่อไปก็เป็นพระมีนามว่าโชติกะเถระ เนื้อความมีอยู่ว่า พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับยับยั้งสำราญอิริยาบถ ปรากฏว่าอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ในคราวนั้นองค์สมเด็จพระวิชิตมาร ทรงปรารภพระโชติกะเสระเถระจึงได้ทรงตรัสพระธรรมเทศนาว่า โยทะตัณหังเป็นต้น ท่านกล่าวถึงว่าบุพกรรมกรรมของสองพี่น้องถ้าว่าอย่างนี้นะ เนื้อความท่านว่าอย่างนี้ กล่าวว่าในอนุปุพพิกถาในเรื่องนั้น อนุปุพพิกถา แปลว่าเรื่องที่กล่าวกันมาตามลำดับ ท่านกล่าวว่าได้ยินว่าในอดีตกาล กุดุมพีสองคนพี่น้อง ในกรุงพาราณสี เขาทั้งสองคนพากันทำไร่อ้อยไว้แปลมาก ต่อมาในวันหนึ่งน้องชายไปยังไร่อ้อยคิดว่า เราจะต้องการให้อ้อยลำหนึ่งกับพี่ชาย ลำหนึ่งจะเป็นของเรานี่หมายถึงว่าเอาอ้อยสองลำ แบกไปให้พี่ชายลำหนึ่งแล้วเอาของเราอีกลำหนึ่ง จึงได้ผูกลำอ้อยทั้งสองในที่ที่ตัดแล้วเพื่อต้องการไม่ให้รถนั้นไหลออกถือเอาไป นี่หมายความว่าตัดหัวตัดท้ายแล้วเชือกรัด เกรงว่าน้ำหวานเนี่ยมันจะไหลออกไปเสียในความฉลาดของเขาแต่ความจริงมันไม่ไหล แต่ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความละเอียดถี่ถ้วน ความจริงคนประเภทนี้ผมชอบ เพราะว่าเขาดีกว่าผม ตามพระบาลีที่กล่าวว่าได้ยินว่าในครั้งนั้น ไอ้เรื่องโรงหีบอ้อยนี่ด้วยเครื่องยนต์มันไม่มี ในเวลาที่ลำอ้อยที่เขาตัดไป ที่ปลายก็ดีโคนก็ดีไม่ยกขึ้นแล้ว ในสำหรับรถอ้อยมันย่อมจะไหลออกไปทางเดียว อ๋อนี่ผมโง่ไปแล้วสิ ก็แสดงว่าเวลานั้นอ้อยเนี่ยไม่ต้องเคี้ยวกันแล้ว หรือว่าไม่ต้องบีบ ในลำของอ้อยมันมีสภาพคล้ายๆลำไม้ไผ่ ที่ไม่มีข้อ ถ้าตัดไปในนั้นมันมีน้ำน้ำหวานมันถ้าตัดแล้วมันจะไหลออก ท่านบอกว่าเหมือนกับในน้ำไหลออกจาก กระออมฉะนั้นจะก็จะ ในเวลาที่เขาถือลำอ้อยไปจากไร่แล้วก็เดินมา เป็นเวลาพอดีที่เขาพบองค์พระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านกล่าวว่าพระปัจเจกพุทธะที่อยู่ที่ภูเขาคันธมาศ ท่านออกจากสมาบัติแล้วจึงมารำพึงว่า วันนี้เราจะได้ทำการสงเคราะห์อนุเคราะห์จากใครหนอแล เมื่อพิจารณาไปก็ทราบด้วยอำนาจทิพยคุยาน เห็นชายผู้เป็นของคนน้องนี้เขาเข้าไปในข่ายคือญาณของตน และก็ทราบว่า เขาเป็นผู้สามารถที่จะทำการสงเคราะห์ได้เพราะทราบว่าเขามีศรัทธา ท่านยังถือบาตรและจีวรแล้วก็เหาะมาด้วยฤทธิ์ เมื่อถึงเวลาใกล้เขาจึงได้เดินมาแล้วมายืนอยู่ข้างหน้าของเขา พอเขาเห็นองค์สมเด็จพระพุทธพระปัจเจกพุทธเจ้า เขาก็มีจิตเลื่อมใส จึงได้ลาดลาดผ้าห่มก็ปูผ้าลงไปพื้นในที่สูงกว่าตน แล้วนิมนต์ให้พระปัจเจกพุทธเจ้านั่ง ได้คำกล่าวคำว่าขอพระคุณเจ้านั่งที่นี้เถิดครับ แล้วจึงได้กล่าวว่าขอท่านจงน้อมบาตรมาเถิดครับ และเขาจึงได้แก้ปลายอ้อยที่ผูกไว้ วางไว้บนบาตร น้ำอ้อยก็ไหลลงไปเต็มบาตรเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าดื่มรสอ้อยนั้นแล้ว เขาจึงคิดในใจว่าดีจริง พระผู้เป็นเจ้าของเรานี่ดื่มรสน้ำอ้อยของเราแล้ว ถ้าพี่ชายจักให้นำมูลค่ามา เราก็จักเอาหมายความว่า จะเอาของพี่ชายให้อีกละแต่พี่ชายจะเรียกราคาก็จะให้พูดกันง่ายๆ หรือว่าพี่ชายจะไม่เอาราคาไม่เอาเงิน ถ้าเขาจะขอส่วนบุญของเรา เราก็จะให้ส่วนบุญ และยังได้กล่าวว่านิมนต์พระคุณเจ้าน้อมบาตรเข้ามาเถิดขอรับ แล้วก็ได้ถวายอ้อยอีกลำหนึ่งเป็นลำที่สองแก่องค์แก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านกล่าวตามพระบาลีว่าความจริงฟังแล้วเข้าใจให้ดีนะ ว่าน้ำอ้อยไม่ต้องบีบไม่ต้องคั้นมันเป็นน้ำไหลออกจากปล้องเฉยๆลำเฉยๆลำแรกเป็นของเขาลำที่สองที่เขาคิดว่าจะเป็นของพี่ชายเพราะทำไร่ร่วมกัน ยังน้อมเข้าไปถวายพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านกล่าวต่อไปว่า เขามิได้มีความคิดที่จะลวงแม้แต่ประมาณเท่านี้เป็นคนซื่อสัตย์ เมื่อบรรดาพี่ชาย คิดว่าพี่ชายของเราจะนำอ้อยลำอื่นๆจากไร่อ้อยมาเคี้ยวกิน ส่วนพระปัจเจกพุทธะเป็นผู้ใคร่จะแบ่งรสอ้อยนั้นด้วยกับพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่าอื่น หมายความว่าเมื่อเขาถวายแล้วท่านฉันไปลำหนึ่งเต็มบาตรก็อิ่ม ต้องการจะนำอ้อยที่เขาถวายตอนหลังนี้ไปถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์อื่นๆเพราะว่าพระปัจเจกพุทธเจ้านี่อุบัติทีหลายองค์ด้วยกัน เพราะความที่ตนดื่ม อ้อยนั้นลำเขากล่าวว่าจึงได้รับไว้เท่านั้น แล้วก็นั่งอยู่ เขากราบเขาทราบรายการของท่านแล้วจึงได้ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์ หมายความว่าลำที่สองที่เขาใส่บาตร พระปัจเจกพุทธเจ้ารับแล้วแต่ไม่ดื่มนั่งเฉย แล้วก็ทราบแล้วจึงได้ไหว้ด้วยเบญจางคประดิษฐ์คือกราบ ตั้งความปรารถนาว่าท่านขอรับ รสอันเลิศนี้ฉันใด รสอันเลิศนี้ใด ที่กระผมถวายแล้วด้วยแห่งด้วยผลแห่งรสอันเลิศนี้ กระผมเพิ่งเสวยสมบัติในเทวโลกและมนุษย์โลกในที่สุด เพิ่งบรรลุธรรมที่ท่านบรรลุแล้วนั่นเถิด จำเข้าไว้นะครับ เวลาที่เขาถวายของเสร็จ เขาได้ตั้งมโนปณิธานปรารถนาว่าด้วยผลแห่งรสอันเลิศนี้ กระผมพึงเสวยสมบัติในเทวโลกและมนุษย์โลกนี่หมายถึงว่าถ้ายังไม่ถึงนิพพาน ในที่สุด พึงบรรลุธรรมที่พระคุณเจ้าได้บรรลุแล้วนั่นแหละนั่นเถิด สำหรับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็กล่าวว่าขอความปรารถนาที่ท่านตั้งใจไว้แล้วจงสำเร็จผลอย่างนั้น ทำอนุโมทนาแก่เขาด้วยคาถาสองคาถาว่าอิชิตัง อิชิตังปฏิตังตุยหังเป็นต้น และก็อธิษฐานด้วยอาการที่เขาจะพึงเห็นได้ด้วยอำนาจของฤทธิ์ของท่าน ท่านก็เหาะไปสู่ภูเขาคันธมาศในทางอากาศ แล้วท่านถวายรถนำอ้อยแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าอีกห้าร้อยรูป เขาเห็นปาฏิหาริย์นั้นแล้วไปสู่สำนักของพี่ชาย เมื่อพี่ชายถามว่าเจ้าไปไหนมา เขาจึงได้บอกว่าฉันไปตรวจดูไร่อ้อย ที่พี่และพี่ชายจึงได้ถามว่า จะมีประโยชน์อะไรด้วยตัวเพื่อคนอย่างเจ้าไปไร่อ้อย เมื่อไปไร่อ้อยกลับมาก็ควรจะถืออ้อยมาสักลำหรือว่าสองลำแต่เจ้ากลับมามือเปล่า เขาจึงบอกกับพี่ชายว่าถูกแล้วพี่ ที่ถูกควรจะถือไร่อ้อยมา แต่ว่าฉันก็มาเหมือนกัน ถือมาสองลำแต่ว่าฉันเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง จึงถวายรถน้ำอ้อยแก่ท่านของฉันแก่ท่าน เมื่อถวายแล้วท่านฉันหมดบาตร จึงได้นำเอาลำอ้อยของพี่ไปถวายด้วย และคิดว่าเราจะให้ถ้าพี่ต้องการเป็นราคาก็จะให้ ถ้าว่าที่ต้องการเป็นส่วนบุญก็จะให้บุญ พี่จะรับเป็นมูลค่าเป็นราคาค่าลำอ้อยลำนั้นหรือว่าจะรับเอาส่วนบุญ สำหรับพี่ชาย ก็ว่าก็พระปัจเจกพุทธเจ้าทำอะไร น้องชายบอกว่าท่านดื่มรสจากลำอ้อยของฉันแล้ว ก็ถือเอารสจากลำอ้อยของพี่ไปสู่เขาคันธมาศ เหาะไปในอากาศ แล้วได้ถวายกับพระปัจเจกพุทธเจ้าห้าร้อยรูป สำหรับพี่ชายนั้นเมื่อเขากำลังกล่าวอยู่นั่นแหละ เป็นผู้มีสรีระอันปีติถูกต้องแล้วคือมีความปลื้มใจอิ่มใจเต็มใจ จนทั้งท่วมทับหัวใจหาที่ว่างไม่ได้ได้ทำความปรารถนาว่าการบรรลุธรรมที่พระปัจเจกพุทธเจ้านั้น บรรลุแล้วนั่นแหละเป็นของดีสำหรับเรา น้องชายปรารถนาสมบัติสามอย่างแต่ว่าพี่ชายปรารถนาอรหันต์ด้วยประการดังนี้ นี่จัดว่าเป็นบุพกรรมตอนต้น ของท่านโชติกะเศรษฐีและโชติกะเถระ เป็นอันว่าการอธิษฐานของบุคคลนี้ต่างกัน สองคนนี้มีการอธิษฐานต่างกันคือน้องชายบอกว่า ต่อไปขอผลนี้จงสำเร็จผลแก่ข้าพเจ้าคือเกิดเป็นเทวดาและเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปก็เป็นพระอรหันต์ สำหรับพี่ชายนี่มีความปรารถนาอย่างเดียวคือความเป็นอรหันต์ ท่านกล่าวต่อไปว่าคนทั้งสองนั้นดำรงอยู่ตลอดกาลอายุแล้ว เคลื่อนจากอัตภาพนั้นไปเกิดในเทวโลก ยังพุทธันดรหนึ่งให้สิ้นไป คำว่าพุทธันดรหนึ่งหมายว่าชั่วระยะพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งจนกว่าพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งจะบรรอุบัติขึ้นเรียกว่าหนึ่งพุทธันดร คำว่าหนึ่งพุทธันดรนี่หาเวลาแน่นอนไม่ได้ ท่านเปรียบไว้ว่าสิ้นเวลาแผ่นดินหนาขึ้นประมาณหนึ่งโยชน์ชื่อว่าหนึ่งพุทธันดรนี่เป็นการเปรียบเทียบ จะถือเวลานี้แน่นอนนักไม่ได้ ยังกล่าวต่อไปว่าในเวลาที่คนทั้งสองไปสู่เทวโลกตนเองคือไปเกิดเป็นเทวดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระนามวิปัสสี ได้ทรงอุบัติขึ้นแล้วในโลก พี่น้องทั้งสองนั้นเคลื่อนจากเทวโลกแล้ว ผู้ที่เป็นพี่ชายก็คงเป็นพี่ชาย ได้เกิดเป็นพี่ คนที่เป็นน้องชายก็ไปเป็นน้องชายตามเดิม ถือปฏิสนธิในตระกูลแห่งหนึ่ง ในเมืองทันในเมืองพันธุวะ พันธุมะ พันธุมะ พันธุมะดีนคร ลิ้นผมไม่เคยดียังเพลียวันนี้ เป็นกล่าวต่อไปว่าบรรดาเด็กทั้งสองนั้น มารดาบิดาให้ชื่อพี่ชายว่าเสนะ แล้วก็ให้นามน้องชายว่าอปราชิตะอปราชิตะนะ หรืออปราชิตก็ได้ เมื่อพี่น้องทั้งสองนั้นกำลังรวบรวมคุมทรัพย์อยู่ ในเวลาที่เขาเติบโตแล้วให้เขามารวบรวมมาปกครอง เสนากุดุมพีได้ฟังการเป่าร้องใน เมือง พันธุมดีนคร ของบาสกผู้เป็นขกมันเป็นผู้โฆษณาธรรมว่า พุทธรัตนะเกิดแล้วในโลก ธรรมรัตนะเกิดแล้วในโลก สังฆรัตนะเกิดแล้วในโลก พวกท่านทั้งหลายจงทำบุญด้วยกันเถิด วันนี้เป็นวันดิถีที่สิบสี่ พรุ่งนี้เป็นดิถีที่สิบห้าพวกท่านจงทำอุโบสถ จงฟังธรรม เขาเห็นบรรดามหาชนทั้งหลายถวายทานในการก่อนภัต หมายความว่าก่อนที่เขาจะกินข้าวกันเนี่ย ต่างคนต่างก็เอาข้าวพาปลาอาหารไปถวายกับพระอย่างที่ชาวบ้านมาทำบุญวัดเราในวันนี้ แล้วก็ไปฟังธรรมในการภายหลังภัตเวลาถวายของแล้วพระฉันเสร็จกินข้าวเสร็จ ต่างคนต่างก็จะตั้งใจฟังเทศจากพระพุทธเจ้า เขายังถามว่าพวกท่านไปไหน นี่หมายความว่าสองพี่น้องนะ เมื่อมหาชนบอกว่าพวกฉันจะไปสู่สำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อฟังธรรม เขายังพูดว่าฉันก็จะไปฟังธรรมเหมือนกัน แล้วก็ไปพร้อมกับบรรดามหาชนทั้งหลายเหล่านั้นนั่นแหละและก็นั่งอยู่ที่สุดของบริษัท คำว่าที่สุดของบริษัทคำว่าบริษัทที่แปลว่าคณะหรือพวกบรรดาคนที่ไปนั่งอยู่ นั่งอยู่ท้ายบาลี ในขณะนั้นองค์สมเด็จพระมหามุนี ทรงทราบอัธยาศัยของเขาสำหรับพี่ชายนะ จึงได้แสดงอนุปุพพิกถาโดยลำดับอนุปุพพิกถาก็คือมีทานศีลอานิสงส์ของการบวช แล้วก็โทษของการเสวยกาม แล้วก็กล่าวถึงสวรรค์ เขาฟังธรรมขององค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสดาแล้ว เกิดความอุตสาหะในสำหรับพี่ชาย ขอบรรพชาในพระพุทธศาสนาของแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถามว่า ก็พวกญาติของท่านน่ะจะพึงมีสำหรับที่จะลามีไหม ท่านเสนาโกดมพีก็บอกว่ามีพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าโกดมพี ถ้าอย่างนั้นท่าน ลาอำลาไปจงไปลาน้องชายของท่านก่อนและลาญาติของท่านก่อนแล้วจึงมา ถ้าญาติของท่านยังไม่อนุญาตเพียงใดแต่ถาคตบวชให้ไม่ได้ เมื่อท่านเสนาโกดมพีเข้าไปสู่สำนักของน้องชายแล้วกล่าวว่า ทรัพย์สมบัติใดที่มีอยู่ในตระกูลนี้ ทรัพย์สมบัติทั้งหมดนั้นจงเป็นของเจ้า น้องชายยังถามว่าแล้วก็พี่ล่ะพี่จะไปไหน ท่านเสนาโกดมพีก็บอกว่าฉันจะบวชในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า น้องชายจึงกล่าวว่าพี่พี่พูดอะไร ฉันเมื่อมารดาตายแล้วก็ได้พี่เป็นเหมือนบิดามารดา ก็พี่เป็นเหมือนบิดามารดาในตระกูลนี้พี่จะหนีไปไหน ตระกูลของเรานี้มีพวกสมบัติมาก ดำรงอยู่ในเรือนนั่นแหละก็สามารถจะทำบุญได้ พี่อย่าทำอย่างนั้นเลย สำหรับท่านเสนากุฎุมพีฟัง จึงกล่าวว่าฉันฟังธรรมในสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ฉันดำรงอยู่ในท่ามกลางเรือนก็ไม่สามารถจะบำเพ็ญสมณธรรมได้โดยสะดวก ถ้าอย่างนั้นฉันจะบวชให้ได้ เจ้าจงกลับ เป็นนั้นว่าไล่ เขาเวลาก็เดินไปน้องชายก็ตามไปด้วยบอกพี่จะบวชเลย บ้านเรามีเงินมีทองเยอะแยะปกครองเงินทองให้มีความสุข พี่ชายบอกฉันไม่เอาแล้ว เธออยากจะเป็นคนรวยก็เป็นไปฉันไม่ยอมรวยด้วย เป็นอันว่าพี่ชายก็บวชไม่ยอมจะกลับ สำหรับน้องชายเขาบอกให้กลับไป บอกให้น้องชายกลับไป แล้วก็ได้บรรพชาอุปสมบทในศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ได้ทรงบรรลุอรหันต์ นี่ฟังตอนนี้ก็คิดสักนิดหนึ่ง ว่าอธิษฐานบารมีเนี่ยมีความสำคัญ เขียนว่าท่านผู้เป็นพี่ในสมัยก่อน เมื่อน้องมาบอกว่าเอาน้ำอ้อยถวายพระปัจเจกพุทธเจ้าไปแล้ว เขาจึงตั้งมโนปณิธานปรารถนาด้วยอำนาจธรรมปีติ ว่าธรรมใดที่พระผู้เป็นเจ้าบรรลุแล้วขอเราจงบรรลุธรรมนั้นได้เถิด สำหรับน้องชาย ถวายแล้วก็พูดว่าตั้งใจว่า เมื่อผมตายจากโลกนี้ไปแล้วจงเป็นเทวดา ตายจากเทวดาจงจงเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติมากและจงบรรลุอรหันต์ในขั้นที่สุด นี่เรื่องอธิษฐานบารมีเป็นของสำคัญ ท่านฟังคำแล้วก็จำไว้ด้วยว่าคนที่จะบรรลุมรรคผลมันเรื่องเป็นของไม่ยากมันขึ้นอยู่แก่กำลังใจ หรือว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่มารักษาอุโบสถศีลในวันนี้ก็เช่นเดียวกัน ฟังไว้ก็จำเขาไว้ถ้าตั้งใจจะมีผลกินกันจริงๆขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเลือกเอาทั้งสองอย่าง อยากจะเป็นอรหันต์ไปนิพพานเร็วๆก็คิดว่าบุญใดที่เราบำเพ็ญแล้วในวันนี้ นี่ก็ฐานะใดที่องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้บรรลุแล้ว ขอข้าพเจ้าจงบรรลุธรรมนั้นได้เถิด ถ้าคิดอย่างนี้อย่างเลวที่สุดท่านเกิดไปเป็นเทวดาครั้งหนึ่งลงมาเป็นมนุษย์ก็ได้พระนิพพาน ดีไม่ดีเรื่องของวัดเราฟังเรื่องนิพพานกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา ถ้าจิตใจของบรรดาท่านทั้งหลายมีอารมณ์แก่กล้าก็อาจจะได้นิพพานในชาตินี้ ฟังไว้นะแล้วก็คิด จะไปหรือไม่ไปมันอยู่ที่กำลังใจของท่าน แล้วฟังกันต่อไปสำหรับน้องชายก็คิดว่าเราจะทำสักการะ แก่บรรพชิตผู้พี่ชาย หมายถึงว่าพี่ชายบวชเป็นอรหันต์แล้วเขาก็ต้องการจะเลี้ยงจะดูถวายสักการะ ตามที่พี่จะชอบ จึงได้ถวายทานกับภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานสิ้นเจ็ดวัน ไหว้พี่ชายแล้วกล่าวว่าท่านขอรับ ท่านทำการ สลัดออกจากภพแห่งตนได้แล้ว ส่วนกับผมยังเป็นผู้พัวพันอยู่ด้วยกามคุณห้า สำหรับกามคุณห้าคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ รูปเสียงกลิ่นรส รูป เสียงกลิ่นรสสัมผัส สัมผัสอารมณ์ระหว่างเพศที่น่าใคร่ แล้วก็ไม่ออกจากบวชไม่ไม่สามารถจะบวชได้ขอท่านจงบอกบุญญกรรมอันใหญ่ที่สมควรแก่กระผมผู้ดำรงอยู่ในเรือนด้วยเถิดครับ ลำดับนั้นพระเถระกล่าวกับน้องชายว่าดีละ เจ้าจงเป็นผู้เจ้าจงเป็นบัณฑิต เจ้าจงสร้างคำพระคันธกุฎีสำหรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบัณฑิตนี่แปลว่าผู้รู้นะ เจ้าเป็นคนดีว่าอย่างนั้นเถอะ จงสร้างพระคันธกุฎีถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สำหรับน้องชายนั้นรับสาธุประวดีแล้ว จึงเกณฑ์ให้บรรดาประชาชนทั้งหลายนำไม้ต่างๆมาแล้วเกณฑ์นะจ้างนะไม่ใช่เกณฑ์เฉยๆให้ถากที่เพื่อประโยชน์ แก่ทัพสัพสัมภาระทั้งหลายมีเสาเป็นต้น ให้ทำเสาทั้งหมดให้จิตไว้ด้วยแก้วเจ็ดประการ ฟังให้ดีนะ คือต้นหนึ่ง วิจิตรการดาไปด้วยทองคำ อีกต้นหนึ่งจิตรการไปด้วยเงินอีกต้นหนึ่งวิจิตรไปด้วยแก้วมณีเป็นต้น และให้สร้างพระคันธกุฎีด้วยเสาเหล่านั้น ให้มุงด้วยกระเบื้องสำหรับอันมุงอันวิจิตรคือที่สวยที่สุดไปด้วยแก้วทั้งเจ็ดประการเหมือนกัน ในเวลาที่สร้างพระคันธกุฎีนั่นแหละ หลานชายชื่อว่าอปราชิตะ ผู้มีชื่อเหมือนกับตนนั่นเอง เข้าไปหาอปราชิตะกุฎุมพีผู้เป็นอาแล้ว กล่าวว่าแม่ฉันก็จะสร้าง ท่านจงให้ส่วนบุญกับฉันด้วยเถิดลุง เขาเรียกลุงแต่คนจริงอานะเรียกยายเป็นลุงเรียกลุง เขายังกล่าวว่าพ่อฉันให้ไม่ได้ ฉันจะสร้างไม่ให้ทั่วไปแก่คนทั้งหลายเราอื่น หมายถึงว่าไอ้บุญอันนี้นะฉันจะเอาคนเดียวนะเขาจะมาแย่งฉันไม่ได้ หลานชายนั้นอ้อนวอนไม่หยุดบ่อยๆก็ไม่ไม่มีโอกาสที่เขาจะพึงอนุญาต จึงได้คิดว่าการที่เราได้ กุญชรศาลาคือศาลาหน้าวัดสิ ใช่ไหมศาลารูปร่างคล้ายช้าง อยู่หน้าพระคันธกุฎี ตั้งไว้ข้างหน้ากุฏิหลังนี้ย่อมเป็นการสมควร จึงได้สร้างศาลามีลักษณะเหมือนช้างสำเร็จด้วยแก้วเก้าประการ เขาจึงมาเกิดเป็นเมณกะเศรษฐีในพุทธบาทการนี้ นี่เป็นอันว่าที่กล่าวมานี้เป็นประวัติความเป็นมาของเมณกะเศรษฐี แล้วการจะกล่าวต่อไปจากนี้ก็ไปไม่ได้แล้วเพราะเวลามันหมด จึงขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแก่ทุกท่านที่รับฟัง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเวลามันหมดก็ต้องหยุดแค่นี้ต่อที่นี้ไปขอท่านทั้งหลาย ตั้งใจสมาทานพระกรรมฐานต่อไป